And I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไซกุฟรีสปินอีกเช่นเคยนะคะเพื่อน วันนี้นะคะไซกุก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะ Caishen Wins นะ เกมอาแปะนั่นเอง อยู่ในค่าย pg slot นะเพื่อน ใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้กันแล้วกันนะเพื่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของไซโกะเนาะ ก็มารีวิวเหมือนเดิมเพื่อนได้หรือเสียนะคะ ก็ไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน มาขอกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะ มาเลย ก็มาดู bet ขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะเพื่อนสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ขอปรับ bet นิดนึงเพื่อนๆ bet สิบบาทพอ ซื้อ free spin เลยเพื่อน มาดูดิ ถ้าเราซื้อ free spin เข้าอ่ะ ขอเพิ่มตัวคูณกับเพิ่ม free spin อ่ะ มันจะตกหลุมดำหรือเปล่านะ ถ้าให้ไซโกะแนะนำมาไซโกะจะแนะนำเพื่อนๆว่าไม่ต้องหมุนนะ เดี๋ยวตกหลุมดำเสียดายตังค์เปล่าๆนะเพื่อน เนี่ยคือไซโกะมารีวิวให้ดูเนี่ย เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ตกหลุมดำเนี่ยไม่คุ้มนะ เสียดายเงินมากเพื่อน มา ยังไง โอ้โห มา ขอเพิ่มอีกคูณสิบสี่ ยังมีโอกาสเพื่อน มา ยังไงต่อ เพื่อน โอ้โห มา คูณสิบหก โอ้โห คูณสิบสี่มาดูดิ อันนี้คือเราได้ scatter ประมาณห้าตัวนะคะ เห็นไหม free spin มันเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนมา ขอพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตกหลุมดำมันไม่คุ้มเพื่อน มาลุ้นนะคะ หุยโอ้โหแปดร้อยสี่สิบปลา โอ้โหเพื่อน โอ้โหแป๊บเดียวได้ปลาบูทองมาเฉยเลย กำไรมาสามร้อยสี่สิบเพื่อน โอ้ my god อ่ะ mega win จ้า ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ก็ต่อไปก็ซูเปอร์นี่แหละ เออ super ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่นะ super mega win นะจงภูมิใจที่ได้กำไรมานะเพื่อน เสียมาเยอะเพื่อนจากเกมนี้ให้ได้บ้างเหอะนะ ตีชิงสิเพื่อน โอ้โห ชิงแตกเฉยเลยนะ โอ้ย ดอกนี้ แตกทุกช็อตเพื่อนๆ ที่เราได้หมุน free spin มา เราแตกทุกครั้งเลยที่มันไหลนะ โอ้ ยังไงต่อ อุ้ย เพื่อนๆ สองร้อยสิบบาทได้ปลาอีกแล้ว โอ้โห อืม ก็ชอบนะ เกมนี้ แจกดีอยู่นะ อยากได้แปะนอนสักตัวนะ หวังว่าเขาจะแจกให้เราไหมอะ มาเพื่อน โอ้โห เออ หลังๆนี่เกลือแล้วเหรอ หลังๆนี่เกลือแล้วเหรอ โอ้โห เกลือจัดมัน ก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะเพื่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะเพื่อนของไซโกะที่จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ โอ้โห ดูดิ หลังๆนี่เกลือ เกลือแล้วอ่ะ เอา เอา โอ้โห สวย อื้อหือ ยังต่อเนื่อง ชิง โอ้โห เจไม่ลงช่องแรก เฮ้ย สวยเพื่อนเคมา จังหวะนี้ โอ้โห สวยเพื่อน โอ้โห โอ้โห กำไรพันสามเพื่อน โอเค ก็ได้กำไรแค่นี้ก็เอานะ เดี๋ยวกดเสียนะเพื่อน ก็ซื้อครั้งเดียวได้กำไรมาต้องพันสามก็ควรหยุดนะ ห้ามโลภเด็ดขาดเพื่อนเดี๋ยวเสียนะ โอเคเพื่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ภูมิใจนะที่ได้กำไรขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวขอตัวไปถอนเงินก่อนนะเพื่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน สนใจอยากจะลองเล่นดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครกันเลยนะเพื่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย